โอเค สวัสดีครับ รอบนี้ <laughs> ต้องมาหากองหน้าเพิ่มแล้วครับ เพราะว่าทีมสปิริตเราเพิ่มมากขึ้น แต่ตอนนี้ยังขาดครับ ขาดในสิ่งที่ไม่มีก็คือกองหน้าครับ รอบนี้เปิดเดี๋ยวผมหวังกองหน้า1คนครับ ใครก็ได้ครับที่เป็นบอลดำเก่งๆครับ กริสมัน ตอลงตอเลสอะไรก็ว่าไปครับ ส่งมาให้หน่อยครับ ผมไปกันเลยครับ เฟอร์นันโด ตอเรส <laughs> ตั้งเป้าไว้ที่ตอเรส มา บอลดำอย่างเดียวเท่านั้น โอเค ดูแถวเรียงกันมาครับบอลดำยาวเหยียดเบียดเสียดกันช่างมากมีทีเดียว แบบนี้ต้องกดเลยครับ มันจะต้องไปหยุดที่บอลดำอย่างแน่ เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ โอเค กองหน้าเลยครับ สาธุ สาธุ ก็ร้องละใครก็ได้ โอ้โห ดูจากการสไลด์ที่กองหลังและดอนกาวาขาว โอ้โห แดเนียลกาวาขาวก็มาแล้ว มาแล้วโอเค ก็ได้กองหลังตัวดีอีกคนนึงมาแล้วครับจากเรอัลมาดริดนะครับ ช่วงนี้มันเป็นบอล ถ้าเราเปิดช่วงนี้บ่อยๆ เรามีสิทธิ์ลุ้นทีมจากเรอัลมาดริดแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับผมกาบาคาวครับผม โอเคครับ ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง โอ้กองหลังไปแล้ว1คน โอเค add to my club member ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปจัดทีมกันทีหลัง อ้างขออีกสัก1คนแล้วกันนะครับ GP เหลือเท่าไหร่ครับ เหลืออยู่ 10,000 เปิดอีก1คนครับ ลุ้นต่อไปครับ ขอเป็นกองหน้าเหอะสาธุ มา <laughs> ช่วงนี้ล็อกอินเข้าทุกวันเนี่ยเขาแจก GP วันละ 10,000 GP นะครับผม โอเค ดูรอบนี้อ่ะ ขอเป็นบอลดำก่อนนะครับ แถวนี้แหละ ยาวเหยียดมาแล้ว อย่าหยุดที่ท้องขอร้อง โอเค มา <laughs> กองหน้า โอ้ โอ้ย <laughs> เออ ยานโอบลักครับ โอ้ย พี่แกก็เทพเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย ถือว่าโชคดีครับผมได้ผู้สับตูมาอีก1คนครับ ยานโอบลักครับผม โอ้โห สุดยอด ฟินจริงๆครับ ช่วงนี้เปิดแล้วคุ้มอะ คุ้ม <laughs> โอเคครับ รอบแรกกับคราวรอบ2และยานโอบลักเข้ามาครับ ไม่ต้องพูดกันเลยครับว่าพี่แกก็ฮอตอยู่นะครับ ช่วงนี้ฟอร์มดีด้วย Add to my club member กันครับ เพราะว่าไซเซเกนผมก็เหนียวเหมือนกันนะฮะ ก็เปิดไปแล้วครับ ตอนนี้เหลือ GP อยู่แค่ 209 ครับ เดี๋ยวค่อยมาลุยกันใหม่ จะไปเล่น VS Com สะสมเงินมาเปิดบอลให้คุ้มที่สุดในช่วงนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ